ซีรีส์หวานใจผู้ใหญ่จอม ดูฟรีที่ YouTube นะจ๊ะ
นี่ คุณมีความสุขมากใช่ไหม ที่ทำให้ผู้หญิงสองคนนั้นทะเลาะกันเพื่อแย่งคุณแบบเนี้ย ตอบมา นิ่งทำไมอะ ตอบผมมาดิ แบบนี้มันจะดูก้าวร้าวเกินไปหรือเปล่าวะ งั้นเอาใหม่ ตกลงคุณชอบใครกันแน่ ยายเอิญหรือว่าพี่แก้ว แต่ถ้าเขาถามกลับมาว่าฉันจะชอบใครมันก็เรื่องของฉัน นายจะทำไม ฉันจะตอบว่าไงวะเนี่ย โอ๊ย ปวดหัวเว้ย
นายเป็นอะไรอ่ะ
เปล่านะ เออ
นายโกรธน้องเอิญใช่ไหม ถึงมาออกกำลังกายแบบนี้
ทำไมผมต้องโกรธด้วยอ่ะ
แต่ช่วงนี้เนี่ยต้องอ่านหนังสือสอบ อีกอย่างเนี่ยนายไม่ชอบคนเยอะๆด้วย
มันก็ไม่ขนาดนั้นหรอกคุณ ผมก็แค่รำคาญสองคนนั้นอะที่ชอบทำตัวเป็นนางอิจฉาในละครทะเลาะกันแย่งพระเอกอะไรอย่างเงี้ย
นี่นายบอกว่าฉันเป็นพระเอกเหรอ
นี่ ผมพูดจริงๆนะ แต่จะว่าสองคนนั้นมันก็ไม่ถูกหรอก เพราะคนที่ผิดที่สุดในเรื่องนี้มันก็คือคุณนั่นแหละ
ไหนบอกมาสิ ฉันผิดอะไร พูดให้มันเคลียร์
คุณก็ผิดตรงที่ชอบล้อเล่นกับความรู้สึกคนอื่นไง ถ้าคุณชอบใครนะคุณก็บอกเขาไปตรงๆเลยไม่ใช่มารักเพื่อเลือกแบบเนี้ย
แล้วนายรู้ไหม ว่าฉันชอบใคร
ผมไม่อยากรู้ ผมไม่อยากรู้ว่าคุณชอบใครด้วย
ฉันไม่ได้ชอบใครเลย
จริงเหรอ
อืม เอิญเนี่ยก็น้องสาวฉัน แก้วเนี่ยก็เพื่อนฉัน เข้าใจไหม
แล้วยังไง ก็ผมบอกไปแล้วนี่ผมไม่อยากรู้อ่ะ ไปคุณไปเถอะเดี๋ยวดึก
นี่ นายจะไปด้วยเหรอ
ก็ใช่นะสิ จะให้ผมอยู่ที่นี่ฟังสองคนทะเลาะกันเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวหรอ ไม่เอาหรอก
อืม
ไปไปกันเถอะ
ไป
เอ้าผู้ใหญ่จอมมาพอดีมาเลยมามามา
นมัสการครับหลวงพ่อ
เจริญพร
ผมต้องขอโทษด้วยนะครับที่ผมมาช้าพอดีว่าตอนกลางวันมีปัญหานิดหน่อยครับ
คนเรามันควรจะมีความรับผิดชอบอยู่กันบ้างนะ อะไรที่ทำไม่ได้ ควรให้คนอื่นเขาทำแทนซะ จริงไหมครับหลวงพ่อ
คือโยมยศน่ะแกมาคุยว่า ปีนี้จะขอเป็นผู้จัดงานประจำปีที่โพชัยให้
คือตอนนี้ฉันเห็นว่าผู้ใหญ่มีแต่เรื่องยุ่งๆนะ ก็เลยอาสาจะมาทำแทนให้ แล้วอีกอย่างที่มันใกล้วันงานเต็มทีแล้ว ฉันก็ยังไม่เห็นผู้ใหญ่ทำอะไรสักอย่าง
ว่าไงผู้ใหญ่ ถ้าผู้ใหญ่ยุ่งยุ่งแล้วจะให้โยมยศช่วยไหม
ผมว่า อย่าดีกว่านะครับ งานนี้เป็นงานของผู้ใหญ่บ้าน ผมว่าให้ผู้ใหญ่บ้านทำดีกว่านะครับ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ถ้าลุงยศอยากจะช่วยด้วยใจจริงเนี่ย ผมจะดีใจมากครับ แต่ถ้าลุงยศช่วยเพื่อคะแนนเสียงหรือเพื่อนายทุนบางคนเนี่ย ผมว่าอย่าดีกว่าครับ
มากไปแล้วนะ
<coughs> พอพอพอ พอได้แล้ว ทั้งผู้ใหญ่จอม และโยมยศ ก็เป็นคนที่นี่กันทั้งนั้น ถือว่าช่วยกันทำงานเพื่อคนโพชัยกันแล้วกันนะ อ่ะแล้วโยมนั่นแหละทำไมมากับเขาได้ล่ะ
โยธินครับหลวงพ่อ พอดีว่า ผมชวนโยธินมาเป็นเพื่อนนะครับเผื่อว่าเราอาจจะเผยแพร่วัฒนธรรมอะไรของโพชัยไปได้มากขึ้นเห็นน้องเป็นคนรุ่นใหม่นะครับ
ก็ดีนะ ที่โพชัยของเราน่ะ มีแต่สิ่งดีๆทั้งนั้น มีธรรมชาติที่ดี ผู้คนแล้วก็มีกระยาศาสตร์
มีไม่ดีแค่อย่างเดียวแล้วครับหลวงพ่อ ลาก่อนครับ
คุณลุงน่ะเหรอครับ
เอ้ย มึงพูดอะไรนะ ขออีกรอบพี่ฟังไม่ชัดว่ะ
<laughs> ผมพูดเล่นนะครับ พอดีเห็นผู้ใหญ่จอมเขาบอกว่าชาวบ้านโพชัยเนี่ยมีแต่รอยยิ้ม ผมก็เลยอยากพูดให้คุณลุงอ่ะยิ้มเยอะๆอะครับ
ยิ้มไหมลุง ไม่ค่อย
เอาละเอาละ ในเมื่อผู้ใหญ่จอมตกลงอย่างนั้น ทุกอย่างก็เป็นเหมือนเดิมก็แล้วกันนะ
ครับหลวงพ่อ
ลาครับหลวงโจ
หลวงพ่อ
ชีวิตนี่ก็
เจริญพร
เสือกจังไปแล้วมึงอ่าลากเดี๋ยวด่า
แล้วกะ
ฉันชอบนายนะ
ฮะ
ฉันหมายถึงว่า ฉันชอบที่นายบอกลุงยศไว้แบบนั้นอะ
อ๋อ
ฉันก็อยากทำนะ แต่ฉันเป็นผู้ใหญ่บ้าน ก็เลยทำอะไรไม่ค่อยได้ ขอบใจนะ
เดี๋ยวคุณ ถ้าคุณไปทำอะไรพวกนั้นนะ เดี๋ยวมันก็จะหาว่าคุณใช้อำนาจโดยทางที่ไม่ชอบอีก
นี่นายรู้เรื่องอะไรพวกนี้ด้วยเหรอ
โอ้โห หน้าตาอย่างผมเนี่ย ก็มีความรู้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะ ถ้ามีคนมายุ่งกับคุณนะ คุณไม่ต้องกลัวเลย เดี๋ยวผมคนนี้ ปกป้องคุณเอง
เฮ้ย รถเป็นอะไรอ่ะ มีฉันลงไปดูหน่อยแล้วกัน
นี่ไม่เป็นไรมากใช่ไหมเนี่ย
ดูก่อนนะ
โอ้โถ ก็แค่เชือกติดนี่เอง อย่างนี้เราก็ไปต่อกันได้แล้วดิ
นี่ไม่ใช่เชือก นี่คือสายพาน คือถ้าสายพานขาดหรือมีปัญหาเนี่ยรถจะขับไม่ได้ เข้าใจไหม
อย่างนี้แปลว่าเราก็ต้องเดินกลับบ้านนะดิ
ก็ได้นะ มันจะได้กลับวัดก็ได้นะระยะทางพอกัน
นี่คุณ ไม่ควรผมสักครั้งจะได้ไหม
<laughs> อืม
เออ แล้วนี่เราโทรหานะเจิดให้เอารถมาลากไปได้ไหม
ก็คงต้องเป็นอย่างนั้นอะ
ที่นี่ไม่มีดาวเลยเนาะ
นั่นน่ะสิ ทั้งๆที่คืนนี้ไม่คืนเดือนหงาย แต่กลับไม่มีดาวเลย
คุณรู้ไหมว่าวันนี้วันอะไรอ่ะ
รู้สิ วันนี้วันอังคาร
ไม่ใช่ นอกจากวันอังคารแล้วอะ ยังจะเป็นวันอะไรอีก
วันอะไรอ่ะ จะบอกว่าวันหวยออกก็ไม่ใช่ วันอะไรอ่ะบอกฉันสิ
ไม่มีอะไรแล้ว มันไม่ใช่วันสำคัญอะไรหรอก
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดนะโย เอา อธิษฐานสิ เอาเลย <laughs> Happy birthday นะ
คุณจำวันเกิดผมได้ด้วยเหรอ
จำได้สิ นายลืมไปแล้วเหรอ ฉันเป็นคนฝากนายเข้าเรียนนะ ไม่ใช่แค่ฉันนะ ยายเองกับทุกคนเนี่ย ก็จำได้หมดเลยนะ ตอนนี้ทุกคนเนี่ยจะรอเป่าเค้กที่บ้าน
ทุกคนเลยเหรอ
อืม นายไม่สงสัยเหรอ ทำไมถึงเจ้าพวกนั้นวันนี้ไปเตะบอลกันหมดเลย ยายไปซื้อเค้กให้นายไง แต่ว่าฉันขอโทษนะ ฉันรู้ว่าวันนี้วันสำคัญของนาย วันเกิดครบรอบยี่สิบปี แต่นายกลับต้องมาติดอยู่กับฉัน อยู่กับรถเสียแบบเนี้ย ฉันดูเวลาแล้ว ถ้าเรากลับไปก็น่าจะดึกอะฉันขอโทษนะ ฉันว่านายคงจะโกรธที่ฉันใช้กายศาสตร์เป็นเค้ก แล้วก็ใช้กิ่งไม้เป็นเทียนอะ
ไม่เป็นไรเลย ผมก็นึกว่า จะไม่มีใครจำวันเกิดผมได้สิอีกอะ
จำได้สิ นายเป็นคนสำคัญของครอบครัวเรานะลองกินดูสิ อันนี้เป็นกายศาสตร์หน้านิ่มของป้าแดง อร่อยมากเป็นไง อร่อยไหมฟ้าแลบแล้ว ฝนก็เริ่มจะปล่อย ฉันว่าอีกสักพักหนึ่งเนี่ย ฝนน่าจะตกแล้วนะ เราไปหาที่หลบฝนกันดีกว่า ไป ไป ไปเห็นไหม ฉันบอกแล้ว เพราะอีกไม่นานฝนจะตกอ่ะ
แล้วนี่กระท่อมใครเขาอะเราเข้ามาแบบนี้เจ้าของก็จะไม่ว่าหรอ
ไม่ว่าหรอก กระท่อมพวกเนี้ยถูกสร้างไว้ให้มานอนเฝ้าไร่เฝ้านาอยู่แล้วอ่ะ ของมีค่าก็ไม่น่ามีอะไร อืม
แล้วนี่เราต้องอยู่ที่นี่อีกนานแค่ไหนเนี่ย
อืม ก็น่าจะอีกไม่นานนะ เพราะฝนตกหนักขนาดเนี้ยอืม
โอเค
ก็ได้ แต่ติดฝนแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ ปกตินายอยู่กรุงเทพอะ นายคงไม่ได้กลิ่นฝน อืม นายจะนอนพักก่อนก็ได้นะ
ขอบคุณนะ
อืม
ถ้าเธอทำให้ฉันเห็นว่าเธอชอบจอมจริง ฉันก็จะหลีกทางให้
ต้องทำยังไง
แฟนแฟนซีรีส์หวานใจผู้ใหญ่จอมห้ามพลาดมาม่วนมาจอยมาฟินกับพวกเรากันแบบสดๆในวันพุธที่เก้ากรกฎาคมนี้ ที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์แล้วเจอกันนะจ๊ะ <laughs>